ห้ามผิดนัดนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ชมพู่เองค่ะ อุ๊ย สักครู่นะคะ ตั้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดนัด อืม คุณแม่ที่ตั้งท้องทั้งหลายนะคะ ก็ต้องตั้งนัดวันเตือนที่พบคุณหมอด้วยนะ จะได้ไม่ลืมค่ะ เพราะว่าตัวชมพู่หรือว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ยก็คงอยากจะรู้เนาะว่าลูกในท้องของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า บางทีคนเรารู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ก็เลยเลือกที่จะไม่ไปหาหมอวันนัด อันนี้ไม่ได้เลยนะตัวเอง เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีอะไรผิดปกติมากกว่าที่เราคิดก็ได้ค่ะ เขาก็เลยต้องให้เราไปฝากครรภ์กับคุณหมอไงคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยสามารถตรวจวิเคราะห์ดูได้ว่าลูกเราเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ดีหรือเปล่า อยู่ในท่าทางที่ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นการเดินทางไปพบกับคุณหมอตามนัดนะคะ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่เราไปคุณหมอจะกำหนดขั้นตอน คัดกรองโรค เฝ้าระวังสุขภาพของคุณแม่ และลูกที่อยู่ในท้องตามช่วงอายุครรภ์ ซึ่งจะต้องใช้เวลาการติดตามผลอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างตัวชมพู่เองเนี่ยนะคะ ไปตรงเวลาตามนัดทุกครั้งเลยค่ะ เชื่อเถอะคุณแม่ที่ตั้งท้องนะ เวลาไปจะมีคำถามปัญหาถามคุณหมอได้ไม่ซ้ำเรื่องกันเลยค่ะ และอีกอย่างนะ เวลาเราไปพบคุณหมอตามนัดเนี่ย เราจะรู้สึกสบายใจว่าลูกเราเนี่ยยังปลอดภัย แข็งแรงดี แค่นี้เราก็กลับบ้านแบบหัวใจพองโตแล้วล่ะค่ะ มีวินัยไปตามนัดหมอทุกครั้ง เลี่ยงภาวะคลอดก่อนกำหนด พวกเรามาร่วมกันเซฟแม่ปกป้องลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วยกันนะคะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว